คลิปนี้นะคะ ดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ อ่า แล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไป แล้วก็ แม่หมอขอบคุณนะคะ คนที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ให้แม่หมอนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สมหวังที่ปรารถนา สมหวังในความรักนะคะ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ความรักของชาวราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรก ไพ่ใบ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ไพ่สามไม่สาม เดี๋ยวนะคะ ภาพไม่ชัด ไพ่สามดาบนะคะ แยกเป็นสองกรณีนะคะ กรณีแรกถ้าเป็นเรื่องของรักสามเศร้า จะคุณจะได้จบเรื่องรักสามเศร้านะคะ กรณีที่สองถ้าคุณมีหลายตัวเลือกนะคะ คุณจะ เลือก ได้ว่าหัวใจคุณอยู่ที่ใครนะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ เดอะมูน นะคะ คุณค่อนข้างที่จะคิดมาก คิดวิตกกังวลในเรื่องของความรักนะคะ คุณอยากมีความรักที่โรแมนติก มีความรักที่ดีนะคะ กับคนที่คุณรักนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังก็เช่นกันนะคะ คุณอยากมีรักที่ดีนะคะ ไพ่แปดไม้ อ่า อยู่ด้วยกันนะคะ มีความสุขนะคะ สองคนนะคะ ความรักที่ดีที่จริงๆนะคะ ก็คือมีแค่คนสองคนเท่านั้นนะคะ คนสามคนนี่คือมันผิดปกติแล้วนะคะ มันจะไม่มีความสุขแล้วในชีวิตคู่นะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่ The Chariot นะคะ พวกคุณได้เดินทางท่องเที่ยว มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันนะคะ หรือไม่ก็ พวกคุณร่วมกันฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของความรักด้วยกันนะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ คุณมีความรักตัวเองนะคะ มีคนมามอบความรักให้ แต่คุณก็ยังไม่สนใจนะคะ เพราะคุณมีความรักตัวเองเต็มเปี่ยมนะคะ อตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้สนใจใคร ถึงแม้จะมีคนมาอยากมอบความรักให้กับคุณนะคะ คุณก็ยังไม่ได้สนใจนะคะ อนาคตนะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ คุณจะมีความรักที่ดีนะคะ คุณจะเจอความรักที่ดี ถ้าคนโสดคุณก็จะได้เจอความรักที่ดีในช่วงปลายเดือนนะคะ ถ้าคนมีคู่ ความรักของคุณนะคะก็ดีนะคะ เป็นคู่ที่รักกันดีนะคะ จะได้เริ่มต้นความรัก นะคะ บางคนอาจจะได้เดินทางนะคะ ท่องเที่ยวไปด้วยกันนะคะ หรือไม่ก็บางคนก็อาจจะ มี บุตรก็ได้นะคะ สามารถตั้งครรภ์ได้นะคะ ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ถ้าไพ่เดอะซันขึ้นนี่ถือว่าดีทุกอย่างเลยนะคะ ปัญหาและแนวทางแก้ไข ปัญหาและแนวทางแก้ไขก็คือพวกคุณ ขอให้พวกคุณนะคะได้เติมหมั่นเติมความรักให้แก่กันนะคะ โดยการไปท่องเที่ยว โดยการมีเวลาให้กันซึ่งกันและกันนะคะ อิทธิพลรอบข้าง อิทธิพลรอบข้างราชาถ้วยนะคะ ผู้ที่มีความรักเตรียมเต็มเปี่ยมนะคะ ผู้ที่มี ความรักล้นใจนะคะ เหมือนคุณก็เช่นกันนะคะ คุณก็มีความรักนะคะ นอกจากความรักแล้ว พระราชาเหรียญก็มีนะคะ คนที่ ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ นอกจากคุณจะรวยความรัก คุณก็รวยความมั่งคั่ง รวยในเรื่องของทรัพย์สินเหมือนกันนะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ บางทีคุณก็ยึดติดกับคนเก่าๆ กับคนที่คุณนึกถึง คนที่อยู่ในหัวใจคุณนะคะ คุณยังลืมเขาไม่ได้นะคะ สรุปนะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณ จะมีคนมาสารภาพรักกับคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณจะเลือกได้นะคะว่า ใจคุณอยู่ที่ใครนะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ Worth Waiting for นะคะ คุณคุ้มค่าที่จะรอนะคะ ในการรอคอยครั้งนี้นะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ คุณเฝ้ารอบางคนอาจจะรอคนรักเก่านะคะ คนที่มีปัญหากันนะคะ รอให้เขากลับมานะคะ มันคุ้มค่าที่จะรอหรือไม่ก็บางคนก็อาจจะเจอคนใหม่ไปเลยนะคะ ก็คุ้มค่าที่จะรอเหมือนกัน คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่นะคะ Forgiving and learning นะคะ ถ้าใครที่มีปัญหากันอยู่ ก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ยกโทษให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ความรัก ความเป็นครอบครัวของคุณก็จะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเนี้ยคือไพ่แนะนำให้ให้ลืมอดีตแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่าที่ทุที่สุดแล้วเมื่อให้อภัยแล้วพวกคุณจะกลับมากันเหมือนเดิมไหม ก็สุดแล้วแต่คุณเหมือนกันนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ uh, let go of control issue นะคะ คุณไม่ต้องไปควบคุมสิ่งต่างๆนะคะ ขอให้ต่างๆมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะคะ มันจะเป็นไปตามครรลองของมันเอง ไปตามธรรมชาติของมันเอง เหตุการณ์นะคะจะเดินดำเนินไปตามธรรมชาติของมันเองนะคะ เราไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะคะ ยังไงแม่หมอขอให้ชาวราศีกรกฎนะคะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ ขอให้มีรักที่ดีนะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่อนาคตไพ่ในช่วงปลายเดือนของคุณได้ไพ่ดีอยู่แล้วนะคะ ถึงสถานการณ์ของคุณนะคะ อาอาจจะหม่นมัวมัวบ้างนะคะ ไพ่เดอะมูน แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะรู้ใจตัวเองนะคะ ว่า คุณในใจของคุณนั้นเป็นใครนะคะ แต่ว่าคนที่รักกันดีคู่กันดีอยู่แล้ว ก็ขอให้หมั่นเติมความหวานให้แก่กันนะคะ ขอให้มีไปมีช่วงเวลาที่โรแมนติกด้วยกันนะคะ ความรักก็จะ มีความหวานความสดชื่นนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในความรักทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ